เตาเผาถ่านไร้ปล่องควัน ก็มาถึง ขั้นตอนการทดลอง เพิ่มเติมขึ้นไปอีกจากของเดิมนะครับ มีโบโว1ตัว ท่อ เครื่องเป่าลมเนี่ย1ตัวเข้าไป ในเตา ถ้า1ตัวนี้ ก็จะเป็น2นิ้วนะเขาเรียกว่ามังกรพ่นลมนะครับ แล้วก็จะมีพัดลม1ตัวเป่าเดี๋ยวจะปิดพัดลมตัวนั้นแล้วนะครับ จะปิดพัดลมแล้ว แล้วก็จะทำการทดลองแบบใหม่ก็คือเอาท่อ2นิ้วโผล่ดันเข้าไปในช่องที่เปิดไว้แล้วก็พัดลมเป่านั้น มันจะมีอากาศออกตึมๆนั่นนะครับ มันก็จะเหลือรูบนเล็กน้อย นะ ก็ช่างเขาแต่รูล่างจะปิดแล้วนะครับ ปิดแล้วแล้วก็เอาท่อ2นิ้วแหย่เข้าไปเพื่อให้ลมเข้าแต่ไม่ได้เข้าเฉยๆนะ นี่คือการเปิดลม อีกหนึ่งเครื่อง เขาเรียกว่าเพิ่ม อากาศ เข้าไปในเตาให้แรงกว่าเดิมอีก นะครับแรงกว่าเดิมอีกเยอะเลย แหมไฟนี่มันสว่างจริงๆไง สว่างมากจนมองไม่เห็นสีเขียว พัดลมนี่เปิดอยู่นะครับ ขอโทษเอามือไปบัง กล้องซะแล้วเนี่ยนี่ปิด จะเห็นว่าเสียงไม่ดังแล้ว นะครับเนี่ยเปิดอยู่นะครับนี่ปิด ครับ อันนี้เปิดอยู่ครับ ทีนี้จะให้ดูว่ามันเป็นอย่างไรก็คือเป็นท่อแบบนี้ กับท่อ2นิ้ว ทีนี้ปิดไม่สนิทหรอกนะครับมันระเบิดตึมๆนั่นน่ะระเบิดตึมๆแล้วก็ควันมันจะออกมาไงเดี๋ยวจะปิดแล้วไม่ให้ควันออกเลยให้มันออกข้างบนนิดเดียว ปิดเอาดินปิด แล้วก็ จะเปิดเฉพาะท่อนี้แล้วก็เป่าลมไป เดี๋ยวจะทดลองปิดตรงนู้นก่อนนะครับยังไม่เป่า ปิดดูก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาเปิดพัดลมตรงนี้ นี่แหละที่ควันมันสวนออกมาสวนมาเยอะมากเลยเพราะว่าแก๊สมันออก แล้วก็ปิดไปเลย จะปิดให้ดู ว่ามันเป็นยังไง ปิด ได้ไปหน่อยหนึ่งแล้ว เดี๋ยวปิดอีกด้านหนึ่ง มันก็จะเหลือ รูที่ควันมันจะสวนออกมาน้อยลง ครับ นี่ ตอนนี้ปิดสนิทเลยข้างล่างนะครับจะเหลือช่องเล็กๆอยู่ตรงนั้นแค่นิดเดียว ทีนี้จะดูว่าควันมันสวนไหม ไม่สวนนะ เนี่ย มันไม่สวนออกมา จะเห็นว่ามันไม่สวนออกมาทีนี้ เราก็จะเปิดพัดลม ดันเข้าไปช่วยอีกหนึ่งตัว ก็คือตัวนี้ ตัวนี้ นี่ มันไม่สนิทเป๊ะเพราะว่าไม่ได้ทำเหงือกรับตรงนี้ มันก็จะดันเข้าไปไม่สนิทแต่ก็ลมก็เข้าครับ ลมก็เข้าอยู่นี่จะมีรูอยู่นิดหน่อยนะครับก็ไม่เป็นไร แล้วก็จะเปิดสวิตช์ พัดลม เปิด โอ้ยตกใจหมด เปิดแล้วก็ยังไม่ได้เปิด ช่องลมนะครับตอนนี้ก็มาเร่งสุดแล้ว นี่พัดลม เร่งสุดแล้ว เป่าลมเข้าไป ก็จะมีลม ไม่ออกแล้วครับเพราะมันผลักเข้าไปแรง ก็จะออกนิดหน่อย ครับ เนี่ย จะเป็นโอ้ยโทษครับโทษขอโทษนึกว่ามันล้ม ไหลตะครุบซะแล้ว อันนี้ปิดสนิทแล้วนะครับ ปิดสนิทแล้วก็จะไม่มีควัน ควันบ้าที่ระเบิดตุ้มออกมาให้เห็นแล้ว เห็นไหม นี่ไง ที่ว่า 10% ที่ตรงนี้ไม่มีมันจะมีว่าเหลือประมาณสัก 5% ข้างบนอะไรประมาณนั้นนะก็แล้วแต่นะครับ คือที่มันออกเนี่ยมันไม่ถึง 10% ไปได้หรอกมันตึบออกไปนั่นน่ะมันแค่ 1% แต่ที่ว่า 10% มันมากับไฟที่ลุกอยู่ข้างบนนั่นน่ะ มันก็ต้องมีบ้างควันน่ะ ตรงนี้ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงแล้วครับระบบ เผาไหม้หรือว่าควันย้อนหน้าเตาไม่มี พัดลมใช้2ตัวเพื่อเป่าอากาศ พัดลมตัวน้อยเนี่ยไม่ต้องใช้แล้วเนี่ยไม่ต้องใช้ก็ได้ ครับก็ประหยัดตัวนี้ปิดพักผ่อนไปเลย เนี่ยพักผ่อน ปิดแล้ว ครับ จะเห็นว่าพัดลมหยุดแล้ว พัดลมหยุด นี่นิ่งนะพัดลมหยุดแล้วมันไม่มีควันสวนนะนั่นไม่มีหรอกครับเพราะว่า ใช้ถึง2ตัวแล้ว ใช้ถึง2ตัว คือตัว1นิ้ว2ตัว ไฟนี่มันแจ่มจังเลยเนาะ แจ่มเกินไป แจ่มมันใกล้เกินไปใกล้เกินไปไม่ค่อยเห็นไง อาจารย์อยากให้เห็นสีเขียวๆมันชัดๆเนี่ย เป็นสองท่อสีเขียวสองท่อ เป่าเข้าไปข้างล่างนะครับ ท่อหนึ่งเป่าเข้าไปในท่อที่มันเป็นควันโดยตรง และอีกท่อหนึ่งเป่าเข้าไปใต้ล่างเพื่อเติมอากาศเฉยๆ นะครับโดยที่ไม่ใช้พัดลมตัวนี้แล้วใช้พัดลม2นิ้ว2เครื่อง2ตัวนี้เป่าแทน จริงๆ2ตัวนี้ไว้สลับกันเดี๋ยวอาจารย์ก็จะมีการปิดครับมีการปิดเอาตัวล่างมาไว้ตรงบน สลับแล้วตัวนู้นตัวนี้จะพักผ่อนบ้างเพราะตัวหนึ่ง จะให้มันทำงานแค่6ชั่วโมง6ชั่วโมงพักแต่ตอนนี้ทำ2ตัวเลย แต่ตัวบนเนี่ยมันเพิ่งทำได้ ประมาณ2ชั่วโมงเองนะครับ ก็อีกประมาณสัก4ชั่วโมงถึงจะปิดตัวบน ปิดแล้วก็ เอาตัวล่างนี่ขึ้นมาเป่าข้างบนท่อนี้ก็จะหยุดไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับ มันเป็นการทดลองนะครับการทดลองให้ดู ความคืบหน้า354นะครับ คลิป EP ที่354 เป็นการทดลองเป่าอากาศเข้าไปในเตาให้มากยิ่งขึ้นแล้วผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง ผลลัพธ์จะเป็นยังไงก็คือต้องไปดูข้างบน ทีนี้ควันมันจะรั่วอยู่ตรงนั้นน่ะที่เห็นขาวๆนั่นน่ะต้องอุดให้สนิทไง มันยังรั่วอยู่ที่ท่อมันไม่ควรจะมีควันแล้วไง มันต้องเผาให้หมดด้วยเปลวไฟแบบซุปเปอร์ซันนั่นแหละเผาให้หมดครับ ไม่ให้มีไอควันไอควันขาวๆนั่นคือแก๊สไงแต่ถ้าไอควันเขียวๆพ่นออกไปหรือว่าดำๆอยู่ข้างบนก็คือเผามันยังไม่หมด ต้องเผาให้หมดให้ได้นะ ตอนนี้จานทดลองปิด พัดลมตัวนี้ ครับ ปิดเลยนะครับเนี่ยปิด เครื่องแล้วก็ยกออกแล้วเปิดอย่างนี้ควันมันไม่สวนทีนี้ เราเอามือทำอย่างนี้เย็น มันมีลมเย็นทีนี้เราไม่รู้ลมเย็นนะมันดูดเข้าหรือมันเป่าออก แต่ถ้าตามเป็นจริงก็คือถ้าเป่าออกควันมันก็จะต้องออกใช่ไหม ควันมันออก ทีนี้เราก็ต้องเอาถุงพลาสติก นี่ นี่คือ ทดลองง่ายๆ นี่ นี่เขาดูดเองนะครับ เนี่ยเขาดูดเองนะ ดูดเข้าไปติดเลย เนี่ย ก็คือ ลมมันดูดเข้าแน่นอนไม่ต้องพัดลมเป่าก็ดูด แล้วควันไม่ออกด้วยนี่ก็ คือสำเร็จแล้วนะ ก็ไม่เปิดตรงนั้นถ้าเปิดตรงนั้นแล้วมันจะระเบิดตึ้ม ตึ้มแล้วควันมันจะออก ก็มีรูข้างบนนั้นนิดเดียวไม่เป็นไร ปัญหาตอนนี้ก็คือว่า มัน น่าจะตันน่าเกือบจะตันแล้วนะ เกือบจะตันอยู่แล้ว มันที่จริงก็ต้องเปิดตรงเนี้ยนะเปิดออกมาได้เปิดมาแล้วคุยขี้เถ้าครับ อีกสักประมาณสักหน่อยนึงน่าจะเปิดแล้วล่ะ เปิดเพื่อให้คุยขี้เถ้าออกมา คุยเศษไม้ออกมาเพื่อให้อากาศเข้าได้ดีกว่านี้ ลองพัดลมเป่า มันแรง พัดลมเป่ามันก็จะแรงกว่าเดิมไง ทีนี้พัดลมเป่าแล้วมาสังเกตการไปใส่ฟืนเนี่ย ควันมันก็จะตีออกมาเมื่อกี้นี้ตีออกมา2 ลูก ไม่ตีซะแล้วจะดูว่ามันตีออกมา ไม่ตีแล้ว มันเกิดระเบิดแก๊สระเบิด ก็ ใส่เข้าไป ใกล้ๆ จะเหลือรูไว้นิดเดียวก็ไม่เป็นไร ตรงนี้ก็เปิดเต็มที่แล้ว ครับ เปิดเต็มเลย สุดเปิดสุด เป่าเข้าไป เพื่อให้อากาศมันเข้าไปเยอะๆด้านนี้ที่เกิดมีควันขาวๆเมื่อสักครู่นี้ไปปิดแล้ว ก็คือไปฉาบปิดมันก็ไม่มีควันไงไม่มีควันขาวๆออกมานะครับเหลือแต่ควันปลายนวมก็คือปลายเปลวเป็นควันอยู่ ส่วนการเผาไหม้ของซุปเปอร์ซันเขาก็เผาไหม้อยู่ แต่เป็นไฟสีแดงอยู่นะครับ ก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงเป็นสีอื่นได้ ก็ให้ชมแล้วว่ามันลุกอยู่แหละ แต่ยังเผาไหม้ควันไม่หมดนะครับต้องให้หมดจริงๆเลยให้เป็นควันสีน้ำเงินและสวยมาก วิธีการที่จะให้เป็นควันสีน้ำเงินก็คือว่าเราจะต้อง มีถังเก็บ เพิ่ม นะแล้วก็ม้วนควันเข้าไปไม่ให้พ่นออกม้วนควันเข้าไปหลายๆรอบนะครับ กลับไปกลับมาแล้วก็หมุนเข้าไปในเตาเพื่อเผาไหม้ หลายๆครั้งให้เหลือแต่แก๊สบริสุทธิ์ เป็นสีเขียวๆแล้วก็ ค่อยเอามาเผานะครับ ค่อยเอามาจุดไฟ เผาไหม้ อีกครั้งหนึ่งก็ได้หรือไม่เผาเลยก็หมุนหมุนเข้าหมุนเข้า วนไปและให้มันออกน้อยๆนะครับมันก็จะไปเผาไหม้อยู่ข้างในนั่นแหละ เป็นสิ่งที่พูดยากเหมือนกัน ถ้าเราวนควันแล้วเอาความร้อนเอาควันนะเข้าไปเผา มันได้อยู่ตรงนี้เราสามารถปิดได้อยู่ เดี๋ยวจะลองไปครอบดูหลี่ ก็ อาจารย์ก็ทดลองไปเรื่อยๆครับทดลองไปเรื่อยๆ ช่วงนี้ก็ทดลองไปเรื่อยๆ ไม่ได้ ถ้าไม่ทดลองเราก็จะไม่รู้เลยนะครับมันอยู่ในทฤษฎีของใครก็ไม่รู้ครับ ทีนี้อาจารย์มาค้นคว้าค้นคิด ด้วยการทดลอง ก็จดบันทึกไปเรื่อยๆบันทึกก็ลงนี่แหละ นะลงคลิปนี่แหละเป็นการบันทึก ว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดีนะครับบางอย่างก็ได้ดูพร้อมๆกันเลยบางอย่างอาจารย์ก็ทดลองไปก่อน แล้วก็ถ่ายให้ดูครับในความสำเร็จความคืบหน้า ทีนี้จะเป็นการทดลองนะครับอ้าว14 นาที ลองเอาพัดลมออกเพราะตอนนี้ไปปิดรูข้างบนครับ ปิดรูแล้วควันมันจะอบอยู่มันไม่ออก ก็คือการเผาไหม้ไม่ทันมันจะเป็นยังไงควันธรรมดาเตาทั่วไป ในเมื่อ เขามีปล่องเตาใหญ่ขนาดนี้เขามีปล่องจะเป็นยังไงจะให้ดูนี่ ครับโหอยู่ไม่ได้เลยอยู่ไม่ได้เลยเนี่ยนี่คือมันจะเป็นพ่นอย่างนี้ อาจารย์ก็จะเอาพัดลมเป่าให้ดู นี่ถ้าไม่เป่าวูดพาเป่า เห็นไหม เห็นไหมควันมันออกเป็นลำเลย เนี่ย นี่ เนี่ยให้ดูให้ง่ายๆถ้าเกิดว่าเตาทั่วไปมันจะเป็นลักษณะควันพ่นขึ้นฟ้าเป็นบ่วงอย่างนี้ แต่เตาอาจารย์มันไม่เป็นบ่วงไง มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับนี่ทำให้ดู เมื่อสักครู่อาจารย์ก็ทดลองให้ดูแล้วนะครับ ว่าควันถ้าเป็นเตาทั่วไป ที่อาจารย์เคยเห็นว่าควันมันจะออกอย่างนั้น นะครับ ทีนี้การพัฒนาเตา ให้ควันไม่มีอ่ะมันต้องพัฒนา แบบไหนถึงขั้นไหนนะครับ มันต้องพัฒนาไปเรื่อยๆนี่คือเอาออก ไม่ไปปิดหัวเตานะครับ มันก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่คือเป่าลมเป่า จะให้ดูว่ามันเป่าจริงๆ นี่เย็นเลยมันเป่านี่เราปิดก็ได้ สามารถปิดแล้วควันไม่สวนเพราะว่าเราเปิดข้างบนเนี่ย เปิดข้างบนให้มันออกข้างบน มันออกไปพร้อมทั้งเปลวไฟที่เผาไหม้ ก็ยัง จะต้องจุดหัวเตาแล้วล่ะเพราะว่าควันมันเยอะแล้ว จานปล่อยให้มันเยอะ ตรงนี้ไม่ต้องใช้พัดลมเป่า ไม่ต้องช่วยก่อน คือปิดไปก่อน พักผ่อนเครื่องนะครับพักผ่อนเครื่อง ไม่จำเป็น ก็ปล่อยมันก่อน ครับจะให้ดูว่าเมื่อกี้นี้ควันมันสวนยังไงนะครับควันมันสวนยังไงมันพ่นยังไงนะครับทดลองแป๊บเดียว ทนไม่ได้เลยใช่ไหม แป๊บเดียวนะครับ ต้องหาวิธีนะครับหาวิธีอย่างเนี้ยก็คือให้มัน เข้าไป เผาอยู่ข้างในไม่ต้องให้มันออกมาข้างนอกครับ ควันให้มันเผาไหม้อยู่ข้างในให้ได้อะทำยังไงก็แล้วแต่นะครับ ให้มันเผาอยู่ข้างในให้ได้มันก็จะไม่ค่อยรบกวนครับรบกวนน้อยลง นี่คือวิธี ครับ ครับ ทีนี้ก็ถึงเวลาการเผาไหม้แก๊ส หรือว่าควันบนหัวเตาที่ เป็นวิธีของอาจารย์ ก็คือจุดตะเกียงบนหัวเตาครับยังไงก็ต้องจุด อาจารย์ก็ทนมาประมาณสัก3 ชั่วโมงแล้ว3 ชั่วโมงที่ว่าเป็นไฟสีแดงๆระบบ เขาเรียกว่าซูเปอร์ซันแบบไฟสีแดงๆโดยที่ไม่ต้องจุดไฟหัวเตาคือไม่ต้องจุดตะเกียง ไม่หมดครับควันขึ้นบน ชั้นฟ้าทันทีเลย นี่อาจารย์ต้องมาใช้วิธีเดิม ครับ ก็จะบอกให้ ย้ำตำราอาจารย์ว่ามันคิดค้นได้จริงๆนะ ตำราอาจารย์นี่ไม่ได้ คือ พิสูจน์ได้ไงพิสูจน์ได้ว่ามันใช่ มันชัดเจน ก็คือเป็นลักษณะนี้ถ้าเกิดว่าไม่จุดไฟหัวเตาอย่างนี้มันจะเป็นควันทันทีเลย มันไม่หมดอ่ะมันไม่หมดนะครับมันเป็นควัน อาจารย์ต้องทำอย่างนั้นนะครับแล้วก็มาให้ดูตรงระบบ ตรงนี้อาจารย์ไม่ต้องพ่น ไม่ต้องไป เติมไฟเข้าไป ไม่ต้องไปเติมพัดลมเข้าไปแหมพูดผิด ไม่ต้องเติมพัดลมเข้าไป นี่ นี่คือลมมันเข้าธรรมชาติ เดี๋ยวอาจารย์จะลองเปิดลมช่วยดูสิว่าจะเป็นยังไงให้ดูข้างบนเหมือนเดิมไหม เหมือนเดิมครับ ลุกเป็นเปลวสูงมากนะครับ อันนี้คือแก๊สมันออกมา ประมาณ4ชั่วโมงแล้ว 4-5 ชั่วโมงแล้วนะครับ แก๊สมันออกนะครับ ก็ประสบความสำเร็จครับถือว่าเป็นความก้าวหน้าขั้น สูงทีเดียวสูงมากทีเดียว ทีนี้อาจารย์จะเปิด พัดลมตัวนี้ดู ว่า มันจะ แรงขึ้นยังไงมันจะเปลี่ยนแปลงยังไง ในการลุกไหม้ แก๊สข้างบนนะครับ ไม่เห็นว่าแตกต่างเท่าไหร่นะครับแต่มันก็แรงขึ้นนะ แต่คิดว่ามันแรงขึ้นนะ อาจารย์ก็ คิดว่ามันแรงขึ้นอ่ะ กับ ไม่สูงแฮะ ไม่สูงเหมือนเมื่อกี้ เมื่อสักครู่นี้ปรากฏว่าไฟสูงเนาะ เดี๋ยวอาจารย์ไปเบาพัดลมแล้วมั้ง แต่มันไฟมันสีมันขาวขึ้นไงสะอาดขึ้นไง สะอาดขึ้น ต้องจุดตะเกียงอย่างเงี้ยเดี๋ยวไปดูตะเกียงก่อนเดี๋ยวตะเกียงดับ เอาไม้ขยับก่อน นี่คือตะเกียงของอาจารย์นะครับ ตะเกียงก็คือไม้ไผ่ ลำๆนั่นแหละ เอาใส่ลงไป ให้มันอยู่บนหัวเตาแล้วก็ตอนแรกมันไม่ยอมลุกอาจารย์ก็เอาถุงพลาสติก วางเข้าไปแล้วก็เอาฟืนทิ้งลงไปในใจกลางเตามันก็ระเบิดปึ้มขึ้นมาลุกเลยนะครับถุงพลาสติกแบบนี้ ใส่เข้าไปแต่ตอนนี้ไม่ต้องใส่แล้ว ครับก็ลุกสะอาดนะครับควันสะอาดขึ้น ครับไม่รบกวนแล้ว เมื่อสักครู่เป็นสีแดงสีแดง จัดๆนั่นสีแดงจัดๆจัดๆก็ จะมีควันประกอบขึ้นมาเยอะกว่านี้นะครับเยอะกว่านี้ตอนนี้เปอร์เซ็นต์ควันแทบไม่มีแล้ว นะครับ อันเนี้ย ถ้าใครมาดู กลางวันก็จะเห็นแต่เปลวไฟจะไม่เห็นควัน ครับ เดี๋ยวจะลองไปปิดพัดลม ปิดพัดลมตัวนี้ออก นั่น ลมตีเลยขนาดปิดแล้วนะ ลมตีแล้วดูเปลวไฟโอ้ดีขึ้นครับ ดีขึ้น เมื่อกี้แทบจะดับเลย อากาศเข้าไปเผาไหม้แสดงว่าเผาไหม้ข้างในนะ ดีขึ้นบนหัวเตาก็เลยน้อยตอนนี้หัวเตาเยอะ จะเอาแบบไหนอ่ะหัวเตาเยอะมันไปไกลนะ อาจารย์ว่ามันไปไกลแต่มันแรงดีอ่ะมันแรงดี เดี๋ยวลองทดลองเปิดใหม่ ต้องเปิดใหม่ ไหนอ่ะ นี่ แล้วก็ดู ความเปลี่ยนแปลง แรงแต่แป๊บเดียวมันจะหายเลยนะแป๊บเดียวมันจะเบาลงเนี่ยรู้สึกจะเบาลงไปหน่อยละ แสดงว่ามันลุกอยู่ภายในไงมันไม่นี่ไงเบาลงไปแล้ว แก๊สมันจะไม่มาลุกบนหัวเตามันเพราะเป็นการเติมอากาศไฟจะแรงภายใน แรงภายในเตาจะไม่มาแรงหัวเตา นะ อาจารย์เป็นห่วงอย่างเดียวก็คือว่าถ้าเกิดหัวเตามันดับ เนี่ยถ้ามันเบาเกินไปหัวเตาดับ มันก็จะมีปัญหาว่าตะเกียงอาจารย์ดับไง อาจารย์จะลองหรี่ดูลองหรี่พัดลมดูว่าให้มัน ไม่ให้มันแรงขนาดนี้ไงเอาสักครึ่งหนึ่ง เอาครึ่งหนึ่งดู ว่ามันพอดีไหม balance ไหม น่าจะประมาณนี้นะ นี่ไงดีขึ้น ถ้าแรงเกินไปก็ไม่ได้ค่อยเกินไปก็จะดับ พอได้อะครึ่งเดียวเนี่ยครึ่งเดียวได้ เมื่อกี้มันแทบดับเลยนะ มันดับก็มันไม่มีตะเกียงหัวเตาไง โอ้โหยาวมากเลยนะคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปนี้น่าจะเป็น355นะครับ355โอ้ยาวเลยวันนี้ได้ดูดีๆเลยนะดูสิ่งที่ทดลองค้นคว้าหลายอย่างเลย ครับ ก็อย่าลืมให้กำลังใจกันนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะอาจารย์ไม่ได้มีความเคลื่อนไหวมานานแล้ว ก็ สวัสดีครับ